สนับสนุนโดย SMED Bank ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อ SME ไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรากลับมาที่รายการนี้กันอีกครั้งแล้ว SME มีดีให้ดูต้องจำชื่อนี้แล้วนะครับ เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่นำเอาเรื่องราวดีๆ ทั้งเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เรื่องของโอกาสทางการตลาด เรื่องของการพัฒนาธุรกิจต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมด้วย และก็รวมถึงท้ายรายการมักจะมีการเปิดโปรพิเศษให้เสมอๆครับ สนับสนุนโดยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME Bank ธนาคารเพื่อ SME ไทยนะครับ แล้วก็เบรก 56 ครับ ใครทำเบเกอรี่อยู่ที่แถวนครปฐมแถวสามพรานแถวภาคกลางไปซื้อวัตถุดิบนี่ไปที่เบรก 56 สามพรานนะครับ เอาละครับ เรามาวันนี้เนี่ยได้เห็นได้ทานได้ชิมกันมาทุก <laughs> ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ วันนี้ก็เลยจะไปเอา หน่วยงานที่มีหน้าที่มีบทบาทที่จะช่วยผู้ประกอบการที่จะทำเรื่องของธุรกิจอาหาร มานั่งคุยกับเราแล้วมาบอกเราว่ามันมีโอกาสอะไรดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอนาคตในธุรกิจอาหาร ใครทำธุรกิจอาหารอยู่วันนี้ต้องไม่พลาดครับขอเชิญพบกับ อาจารย์เรียกว่าอาจารย์แล้วกันนะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> อาจารย์ดร.สุภวรรณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่กุ้ง
นะท่านผอ. ครับอยากให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ สุภวรรณ ตีรรัตน์นะคะเป็นผู้อำนวยการสถาบันอาหารค่ะเราเป็นหน่วยงานอิสระนะคะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
วันนี้ก็ดึงเอาสถาบันอาหารมานั่งคุย เพราะว่า จากทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรามีของกินมีอาหารการกินมีขนมอะไรต่างๆมาออกรายการให้ท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมก็โทรศัพท์สั่งซื้อกันเยอะแยะมากมายครับ
อ๋อค่ะ
เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้นนะก็มีทั้งหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานมาช่วย วันนี้ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งครับสถาบันอาหารชื่อนี้เราเป็นที่รู้จักแล้วล่ะจริงๆแล้วดังอยู่พอสมควรนะพี่ต้น
ค่ะค่ะ
สถาบันอาหารเนี่ย
ก็ สถาบันอาหารเวลาคนนึกถึงเรื่องของอาหารซึ่งเป็นอุตสาหกรรม ที่มีความสำคัญมากๆนะคะเป็นอุตสาหกรรมหลักแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายของภาครัฐเนี่ย พอพูดถึงอาหารทั้งในแล้วก็ต่างประเทศก็จะนึกถึงสถาบันอาหารนี้แหละค่ะเพราะเราจะเข้ามาพัฒนาผู้ประกอบการนะคะตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงเรื่องของผู้บริโภคเลยค่ะในภาพใหญ่
คือหมายความว่าถ้าเริ่มต้นผมอยากจะ มี ฝีมือทำอาหารอร่อยอยู่สักอย่างหนึ่ง
อืม
สำหรับผมอาจจะทำอาหารอะไรสักอย่างอร่อยอยู่
ค่ะ
นะฮะถ้าเป็นน้ำยาปูอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
แต่ว่าอยากจะเอาไปขายให้มันไกลขึ้น
ค่ะ
จะทำยังไงดีเพราะว่าปกติแล้วพอทำเป็นพวกน้ำยาปูมันมีกะทิ
ใช่
แล้วมันก็ทำให้ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็บูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อายุ ใช่ อันนี้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของอาหารไทย
ไปหาที่สถาบันนี้จะช่วยได้ไหมฮะ
ดีมากเลยค่ะถ้าเผื่อมาที่เรานะคะเพราะจริงๆแล้วในเรื่องของอาหารเนี่ยความสำคัญคือทำยังไงที่เราจะยืดอายุ shelf life ของเขาเนี่ยยืดอายุของการคงอยู่ของเขาให้นานขึ้นไม่ใช่แค่เอามาใส่ช่องแข็งแต่สามารถอยู่ได้เป็นปีๆนะคะเหมือน
อืม
product ที่วางอยู่ข้างหน้านี้
อืม
เราก็จะมาในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ก่อนนะคะแล้วจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือมีร้านอาหารมีโรงแรมหรือมีสูตรพิเศษสูตรเด็ดอยู่ในชุมชน
ครับ สูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรของคุณย่า <laughs>
เรา นานสูตรโบราณนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้อาหารไทยต้องแบบ authentic มากๆเราก็จะเข้ามาดูค่ะวัตถุดิบในท้องถิ่นก่อนว่าเป็นอย่างไรเรามาดูความพร้อมถ้าเกิดในพื้นที่มีโรงงานอยู่แล้วเราก็เข้ามาตรวจสอบ
ฮะ อ่า
เครื่องจักรต่างๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
วัตถุดิบแล้วก็มาดูว่าสูตรที่ปรุงอยู่ตอนนี้มันได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า
อืม
เรื่องของการทานอาหารเนี่ย
ปลอดภัยไหมมีเชื้อไหม
ใช่เรื่องสำคัญเลยค่ะ Food Hygiene Food Safety
เพราะว่า อันนี้มันต้องให้ความสำคัญเพราะว่าอาจจะต้องส่งออกไง
ใช่ถูกต้อง
นะฮะในอนาคตอาจจะต้องส่งออกไปขายอยู่แล้วไปเจอ ฝรั่งมังค่ามาช้อปปิ้งแล้วชอบ
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
นะฮะจะได้ซื้อออกไปต่างประเทศได้ถ้าเราทำมาตรฐานดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
นะ
ที่สถาบันอาหารเองเนี่ยเรานอกจากจะตรวจวิเคราะห์ สารต่างๆที่ปนเปื้อนกับอาหารมาตรฐานแล้วก็เราทำเรื่องของดูแลเรื่องสูตรให้ด้วยนะคะเพื่อสูตรนั้นเนี่ยเวลาที่เข้ากระบวนการผลิตแล้วเนี่ยสามารถที่จะส่งออกหรือสามารถที่จะยืดอายุในการขายได้มากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ ถ้าพูดถึงอาหาร มันจำแนกได้ไหมครับว่ามันมีกี่ประเภทกี่
ค่ะ
category ในกลุ่มของอาหารจำแนกได้ไหมครับพอจะจำแนกเป็นก้อนใหญ่ๆได้ไหมอย่างเช่นถ้าเป็นอาหารแบบพร้อมทาน
ค่ะ ค่ะ กลุ่ม อ่าค่ะ
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟก่อนถ้าบอกพร้อมทานเดี๋ยวจะเป็นบรรจุ
ค่ะ
เป็นกล่องพร้อมเสิร์ฟเป็นจานนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพร้อมทาน
ค่ะ
อย่างนี้ไหมครับ
เดี๋ยวนี้จะมีจริงๆแล้วเขาแยกออกเป็น3 category ใหญ่ๆก่อนนะคะภาพรวมเนี่ยก็คือเป็นอาหารในกลุ่มอาหารวิถีใหม่
อืม
ก็คือจะเป็น future food ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลุ่ม future food ก็อย่างเช่นพวก plant based ที่มาทดแทน เนื้อสัตว์จริงๆก็คือพวกโปรตีนต่างๆ
อ๋อ ครับ
พวกวีแกน
เมื่อวานนี้เพิ่งมาออกเลยท่านผู้ชมชมเมื่อวานนะเพิ่งมาออกเลยวีแกนเนี่ยนะ
ค่ะ หรือกลุ่มวีแกนนะคะหรือจริงๆแล้ว
ฮะ
functional food ก็คืออาหารทางด้านโภชนาการ
อืม
ที่เอามาเสริมใส่ในอาหารเพื่อเสริมสุขภาพอันนี้ก็มาแรงมากๆนะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่ม
อืม ครับ
future food กับกลุ่มอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปทั่วไป
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นอย่างที่เมื่อกี้บอกเรามีแกงปู หรือเป็นกลุ่มเกษตรเราเอามาแปรรูปให้เป็น
ครับ
ผลิตภัณฑ์ได้อย่างไรเพิ่มมูลค่าเขานะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออาหารท้องถิ่น
เพิ่มมูลค่า อืม อืม
อาหารท้องถิ่นที่มีอยู่ในพื้นที่ในชุมชนต่างๆ
อาหารท้องถิ่นนี่หมายถึงอาหารที่มันเป็นสูตรของท้องถิ่นเลยเช่นอย่างเช่นน้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เป็น ใช่ค่ะ signature
อย่างนี้เรียกว่าอาหารท้องถิ่นเลย
ค่ะใช่ใช่
นะครับอ๋อถ้าเป็นพวก อะไรนะก๋วยจั๊บยวน
อ่า
ใช่ไหม
ก็ แล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่
นะว่าจะมีชื่อเสียงอย่างไรบ้าง
ถ้าไปทางใต้จะไปเจออะไรน้ำยาปู
บูดูอะไรพวกนี้นะคะแบบเป็นกลุ่มของ
นะบูดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ferment อ่ะ
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้คือภาพของกลุ่มใหญ่ ทีนี้ในส่วนของอาหารเองเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นความกังวลด้วย เพราะว่าแนวโน้มของโลกนะคะ
ครับ
เรื่องของเขาเรียกว่า
อืม
food security
อืม
การความมั่นคงในอาหารหรือความขาดแคลนอาหารเนี่ยจะมีมากขึ้นเพราะประชากรมากขึ้น แต่การขาดแคลนใน
ใช่
resource ต่างๆเนี่ยในโลกเนี่ยก็จะเยอะขึ้นเพราะว่ามันมี
ครับ
climate change
ครับ
อุณหภูมิที่แตกต่างกันไปโลกเดือดจากปัจจุบันเนี้ย
โหนี่ ไม่น่าเชื่อนะไอ้ปัญหาโลกร้อนนี่มันจะทำให้เราขาดแคลนอาหารนะ
ใช่ ใช่ เกษตรนะคะเพราะว่าในการปลูกในที่
อ่า
outdoor ข้างนอกเนี่ยกลายเป็นว่าเกษตรมีการเปลี่ยนแปลง การปลูกพืชมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมันก็เลยเข้ามาสู่ระบบของการพัฒนากระบวนการผลิต
ฮะ ครับ อืม
ที่ทำยังไงให้สามารถที่จะมีโภชนาการ มีความสะอาดปลอดภัยแล้วยังยืดอายุสามารถที่จะใช้ได้นานขึ้น
ทีนี้ตรงนี้บทบาทของสถาบันอาหารเนี่ยก็คือว่าช่วยในกระบวนการในเรื่องของการพัฒนา
ค่ะ
develop
ด้วยค่ะ
พัฒนาวิเคราะห์
ด้วยค่ะ
นะฮะตรวจสอบมาตรฐานเป็นบริการของทางสถาบันอาหารเลยเรียกว่าครบวงจรอ่ะ
ด้วยค่ะใช่ ใช่ ค่ะ ครบวงจรตั้งแต่การตรวจวิเคราะห์นะคะในห้องแลบนะคะไปจนถึงเรื่องของกระบวนการที่เราจะมาช่วยเอานวัตกรรมและเทคโนโลยี
ครับ อืม
มาช่วยผู้ประกอบการในการที่จะผลิต สินค้าใหม่ๆ เพราะว่าคู่แข่งเยอะมากโดยเฉพาะกลุ่มอาหารตอนนี้
อ่า
ถ้าเรายังไม่สร้างความแตกต่าง ไม่สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของตัวเองเนี่ย
เข้าเป้าเข้าเป้า
โดยใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาช่วยเนี่ยเราก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้นะคะ
ครับ
อันนี้สำคัญ
ก็คือว่าต้องมีการพัฒนาคือเดี๋ยวนี้ธุรกิจ เล็กๆนะครับพี่ต้น
ค่ะ
เท่าที่เราออกไปสัมผัสดูทางรายการก็ออกไปสำรวจตลาดไปสัมผัสดูกับผู้ประกอบการจำนวนมากก็พบว่าบริษัทที่ประสบความสำเร็จท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจอยู่นะครับฟังดีๆนะ
ค่ะ อ่า
บริษัทที่ประสบความสำเร็จทุกบริษัทเราพบตำแหน่งงานอยู่ตำแหน่งหนึ่งครับ
ค่ะคือ
ตำแหน่ง R&D
R&D ใช่
ครับ
ก็มีเพิ่มนะคะ จากเดิมอาจจะไม่มี
คือ R&D ก็คือ develop เนี่ย
ฝ่ายนี้อยู่
develop เพื่อที่จะทำให้ตรงความต้องการของลูกค้ามากขึ้น
ใช่ใช่
ทีนี้พอมี R&D ปุ๊บ R&D มันก็เลยย้อนกลับมาที่เรื่องของการวิเคราะห์เรื่องของการตรวจสอบเรื่องของการพัฒนาสูตรซึ่งหน้าที่นี้ทางสถาบันอาหาร
ถูก ใช่ ทางสถาบันอาหารเนี่ยเป็นหน่วยงานแล้วก็เป็นองค์กรที่ให้บริการ เพราะว่าที่สถานที่ของเราเนี่ยนะคะ มีทั้งห้องแลบที่จะมาวิเคราะห์ จุลินทรีย์หรือสารปนเปื้อนในอาหาร หรือการพัฒนาในส่วนของกลุ่มที่เป็นนวัตกรรม เพราะว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วที่สถาบันอาหารเองเนี่ยสำหรับผู้ประกอบการที่เป็น SME ไม่อยากที่จะซื้อเครื่องจักรนะคะ เพราะว่าอาจจะยังไม่มีเงินทุนยังไม่ต้องซื้อเลย
ยังไม่ต้องซื้อ ตังค์น้อยๆ
ถูก
<laughs> ยังไม่ต้องซื้อเครื่องจักรทดลองตลาดก่อน
ค่ะ ใช่ที่
ไปหาสถาบันอาหาร
มาที่สถาบันอาหารเรามีโรงงานย่อมๆนะคะเราเรียกว่าเป็น
ฮะ
pilot plant
ครับ
มีเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์เยอะมากมายเลยค่ะ ที่จะทำให้ทดสอบผลิตภัณฑ์ของคุณ
เรา ทำขึ้นมาสัก เรียกว่าอะไรทำสักแบตช์หนึ่งก่อน
โอ้ได้ ใช่
ให้มันมีสักก้อนหนึ่งก่อนอาจจะออกมาสัก1,000
ค่ะ
ชิ้น 500 ชิ้นแล้วเอาไปทดลองตลาดก่อน
อ่าใช่ ถูกต้อง
ติดไม่ติดดีไม่ดีแล้วค่อยไป
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันอีกทีนึงว่า
ใช่
จะซื้อเครื่องจักรเองจะขยายเองก็ว่ากัน
ใช่ ใช่ดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับSME นะโดยเฉพาะกลุ่ม SME ที่เงินทุนอาจจะยังน้อยอยู่เนี่ยมาผลิตที่เรานะคะเราก็มีการให้เช่าเครื่องจักรด้วยและที่สำคัญก็คือเรามี
ครับ
คณะผู้เชี่ยวชาญและการที่ปรึกษาทางด้านอาหารปรุงรสชาติให้ตรงกับผู้บริโภคหรือพฤติกรรมเราก็ทำทดสอบตลาดให้ด้วย
ครับ อันนี้ก็ develop เรื่องของรสชาติด้วยนอกจากคุณภาพ
ค่ะ ใช่
ควบคุมคุณภาพดูแลคุณภาพยังมีเรื่องรสชาติด้วย
ใช่สำคัญนะคะเรื่องนี้ว่าจะถูกใจ
เรื่องนี้เขา เรื่องนี้ถ้าบริษัทใหญ่นี่เขาแพงๆเลยนะเขาลงทุนกันแพงมากก็ในการชิมว่าอร่อยไม่อร่อยถูกใจไม่ถูกใจถูกปากไม่ถูกปากเนี่ย
ลูกค้าหรือเปล่า โอ้เขาต้องมีทีมเลยค่ะ ใช่ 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 ค่ะ ดังนั้นก็เบ็ดเสร็จนะคะมาที่นี่ที่เดียวก็จะได้ครบหมดเลยวงจร
นะครับ ครบเลย
ไปจนถึงเรื่องแพคเกจจิ้งทีนี้โรงงานที่บอกว่าโรงงานที่เรามีอยู่เนี่ยก็เป็นโรงงานที่ได้รับการ certify จากอย.ด้วยเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่มาจากโรงงานมารับผลิตที่เราเนี่ยก็อัตโนมัตินะคะเราเชื่อมโยงทางอย.ให้ด้วยซึ่งในส่วนของอย.นี่อาจจะมีช่วงเวลาในการขอถ้าไปขอเองจะยากเนาะใบรับรอง
ครับ อ๋อ
มาที่สถาบันอาหารเบ็ดเสร็จ
แปลว่าคือถ้ามาสถาบันอาหารเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเรื่องการขออย.
เราสามารถที่จะเชื่อมโยงตรงนี้ให้ได้ไวค่ะไม่เสียเวลาด้วยแล้ว
เรียบร้อย เราทำเรื่องนี้ พี่ต้นครับมีคำถาม
ค่ะ
ถ้าผมกำลังคิดอยากจะเริ่มทำธุรกิจหรือผมทำธุรกิจอาหารอยู่หรือร้านอาหารอยู่เนี่ยอนาคต
ค่ะ
ประเทศไทยเรากับธุรกิจอาหารมันจะเป็นยังไงครับพี่ต้นลองเล่าให้เราฟังสั้นๆหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้ว ถ้าพี่กุ้งได้ยินตอนนี้รัฐบาลมีโครงการซอฟต์พาวเวอร์เนาะ
ครับ
ที่ต้องการที่จะพัฒนาระบบเศรษฐกิจโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เอาวัฒนธรรมเข้ามาช่วย
อืม
อาหารเนี่ยเราเคยมีชื่อที่มีชื่อเสียงมากจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของ Kitchen to the World นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของร้านอาหารเอง
อือฮึ สมัยก่อนผมจำได้ครัวไทยสู่ครัวโลกอะไรนั่นน่ะ
นั่นเลยใช่ค่ะ
อืม
ดังนั้น ในส่วนของระบบร้านอาหารนะคะเรื่องของ
ครับ
hygiene เรื่องของ food safety รัฐบาลก็ให้การสนับสนุนรวมไปถึงเรื่องของรสชาติและการพัฒนายกระดับตัวผลิตภัณฑ์ยกระดับชื่อเสียงของร้านอาหารเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับผู้บริโภคมาก
อืม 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 ก็คือพูดง่ายๆว่า ในอนาคตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังสนับสนุนเรื่องอุตสาหกรรมอาหารเป็นเรื่องหลัก
ร่าง
ของประเทศ
แรกๆเลยใช่เพราะ
นะครับแต่ถ้าฟังดูจากเมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่เป็นการพัฒนามาเป็นสินค้าบรรจุเศษสินค้า
ใช่ค่ะ
พร้อมทานแบบนี้ นี่ถ้าเป็นร้านอาหารสถาบันอาหารทำอะไรให้ครับ
ตอนนี้นะคะมันเป็นเทรนด์เลยค่ะว่า
อืม
ทั้งโรงแรมด้วยทั้งภัตตาคารด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วในร้านอาหารเนี่ยจะมี signature มีเมนูพิเศษ
อืม ครับ
แล้วคนอยากซื้อกลับแต่พอซื้อกลับไปเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานก็หลายๆร้านมาคุยกับเราว่าอยากจะเอาเมนูเด็ดๆเขาเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถยืดอายุได้
อืม อืม อ๋อ อ่ะ โอกาสดีมากท่านผู้ชมใครที่สนใจเรื่องนี้นะเดี๋ยวท้ายรายการผมจะปล่อย
ค่ะ
QR code ให้สแกนแล้วก็ท่านสแกนปุ๊บก็ติดต่อไปที่สถาบันอาหารและเอาเมนูเด็ดของที่ร้านไป
ค่ะ ใช่
นะฮะฝั่งของการทำผลิตภัณฑ์โอเค เข้าใจได้ละทางสถาบันเนี่ยมีบริการที่ครบวงจร แล้วก็พร้อมที่จะบริการให้กับพวกเรา แต่ฝั่งของการทำ standard มาตรฐาน เรื่องคนที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหารนี่มี
ค่ะ
standard ไหมครับ
ค่ะเรามีเรื่องของการมาตรฐานแล้วก็จริงๆแล้วมีอบรมเพราะว่าจริงๆทักษะในเรื่องของอาหารมันเยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่มาตรฐานอย่างเดียวมีเรื่องของกฎระเบียบนะคะถ้าจะส่งออกก็ต้องรู้ใช่
การสัมผัสอาหาร การอะไรเงี้ย
วิธีการ
ต้องมีมาตรฐาน
food safety ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ไปถึงช่องทางการจัดจำหน่ายกระบวนการผลิตอันนี้เราจะมี
ครับ
training center ของเราอยู่ซึ่งสามารถ
อ๋อมีอบรมด้วย
มีอบรมทุกอาทิตย์เลยค่ะตอนนี้เข้ามาที่เว็บไซต์ได้นะคะ
อ๋อครับ
NFI Smart Club นะคะหรือจาก Google ก็ได้ค่ะเขียนคำว่าสถาบันอาหารจะขึ้นเลย
งานอบรมเนี่ยผมจะบอกให้ครับท่านผู้ชมครับผมSME มีดีให้ดูร่วมกับสถาบันอาหารและก็ร่วมกับทาง SME D Bank นะครับ
ใช
เราจะจัดกันวันที่
่
9 ครับ เรื่องของการทำ Marketing นะ Top Sale ออนไลน์ใครอยากจะเรียนกับเรานะ
อ่า
เรียนกับผมนะ
ค่ะ ค่ะ
งานนี้ไปเรียนกันที่สถาบันอาหารนะครับ
ค่ะ
มีเลขโทรศัพท์อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ
ใช่
ก็โทรศัพท์เข้ามาจองกันได้เลยหรือจะใช้วิธีการ
ค่ะ ค่ะ
สแกน QR code ครับ เดี๋ยวทางทีมงานขึ้น QR code ของสถาบันอาหารหน่อย
อ่าก็จะมีข้อมูล
สแกน QR code นี้
ก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะว่า
ครับ
เรามี training เรื่องของหัวข้ออะไรใช่ค่ะแล้วการให้บริการใช่
ตารางอบรมทั้งหมด หรือการติดต่อประสานงานเพื่อบริการ
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็สแกนจาก QR code นี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้รับบริการจาก หน่วยงานราชการอีกหน่วยหนึ่งครับ ที่ตั้งใจหรือว่ามีหน้าที่มีบทบาทในการช่วยผู้ประกอบการในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารอย่างครบถ้วนเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะก็คิดถึงอาหารคิดถึงสถาบันอาหารนะคะค่ะ
จริงๆอยากจะให้ท่านผอ.ฝากหน่อยว่าใครที่ให้กำลังใจนิดนึงใครที่ทำธุรกิจอาหารอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังไงซะธุรกิจอาหารเนี่ยรัฐบาลก็ให้การสนับสนุน
ใช่ค่ะแล้วก็
ขอให้ใช้สถาบันอาหารเป็นศูนย์กลาง
ใช่ให้เราเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นเวทีในการที่ทำให้ท่านขยายโอกาสธุรกิจมากขึ้นขยายมาตรฐานและกระบวนการผลิตของทางด้านอาหารค่ะ
คำถามสุดท้ายครับอยากจะถามว่าอนาคตของสถาบันอาหารเนี่ยครับ
ค่ะ
จะเป็นที่พึ่งที่พาของ SME ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
แน่นอนค่ะจริงๆลูกค้าเราส่วนใหญ่คือ SME เนาะดังนั้นเนี่ย vision เราก็คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยผ่านแพลตฟอร์มของทุกท่านนะคะ SME คือลูกค้าสำคัญของเราค่ะ
วันที่ 9 เมษายนครับมีอบรม Top Sale ออนไลน์ที่สถาบันอาหารร่วมกับ SME D Bank นะครับแล้วก็ร่วมกับSME มีดีให้ดูนะครับ
ค่ะ
ไปสมัครกันให้ได้นะครับแล้วก็ไปร่วมงานกับเราวันที่ 9 นะครับขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่กุ้งค่ะ
ขอบคุณSME D Bank นะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการขอบคุณ Break 56 ครับที่มาร่วมสนับสนุนรายการดีๆรายการที่มีเรื่องราวที่เหมาะสมกับการที่จะมาช่วยในการดำเนินธุรกิจเราเป็นผู้ช่วยท่านในการดำเนินธุรกิจเราเป็น รายการที่หาของดีๆมาฝากกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ครับ 10 โมงถึง 10 โมง 15 ช่อง
ค่ะ
5 กดเลข 5 สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ